สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะหลังจากนะฮะเสร็จงานช่วงเช้านะครับ ตอนนี้ก็ฟ้าเปิดนะฮะคุณผู้ชมนะฮะแต่ก็มีเมฆเงาดำมาบ้างเนาะนะฮะไม่แน่ใจว่าฝนจะตกอีกครั้งเมื่อไหร่นะครับผมนะครับ
ถ้าขาไผยืมใส่เด้อขาไผก็ได้
อืม
ขาเสือบ่
แมน
อ้าวแล้วเสือเอาขาหยังสนะนะ
เสือไม่มีขาบ่
มีหลายขาครับผม
โอ้นั่นก็ยืมไปก่อนเด้อ
เนี่ยค่ะแม่ดาก็ยืม
น่านั่งมานั่งคุยกับลุงสางเพิ่นมีหยังสิเว้านำนี่นะ
ขานะขากล้อง
อ๋อ
อืม
ขาข่อยจัก
เพิ่นว่าอัน
ไปใส่แล้ว
หึเบิ่งก่อน
อันผู้ใด
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ผู้ใดได้ล่ำเมื่อกี้อันก็เอามาแบ่งกับ อันบ่าวบ้านนาเพิ่นนำเพิ่นว่า
บ่
เออเพิ่นสิเก็บบัดนี้ต่อไปเพิ่นสิเก็บค่าอันค่าบ่าวบ้านนาเทพปูน
เออ
เออ
หัวละ10คน10คน10คน
เอาหัวละสิบ
ทุกงวด
โอ
สิบบาท
้
เออเอาเออ หัวละ10บาท หัวละ10บาทต่อคน
ป
เออ
ไปอัน
าด
บอกเจ้าล่ำยามใดก็ต้องให้ค่าข่อยเทปูนนำ
เจ๊ เจ๊รำนางรำบ่
สิบบาท
เออบอกเจ้าล่ำได้นี่น่ะ
จดไปเด้อจดไปเด้อของคอยทาเสียที่เดียวเป็นหมื่นคันคันสิบบาทแล้ว
เออ
ครบหมื่นแล้วค่อยมาเอาอันมา
มันหน่อย เออ ไปเอาบ้านไล่เลย
โอ้ครบหมื่นแล้วค่อยมา
จดไว้คอยมาล่ามจักเทือละ
อิ๊ว
อันนี้ก็คือที่แบ่งกันกับลุง้สร้างเด้
โอ ดูช่างถึงกับตื่นเลยทีเดียวนะคะกำลังจะ
เออคนหมื่นแล้วเจ้าไปเอาเลยบ้านไร่ผู้หลวงคอยสิเอาให้โอนเลย
นั่งพักผ่อนนะคะกำลังจะ
เออ
แม่ออฟ
นั่งพักผ่อน
เออ
ถึงกำหนดหนึ่งหมื่นแล้วโอนมาทันทีวัน
เสียงดังเลย
เอ
นี้เด้อ
อ
นับพ่อเวลาข่อยมาล่ามพระจักเทือ
ปกติตีรวดเดียวพูนแหล้ว ปีละหมื่นพูนแหล้วเจ้า
เออ ก็ได้การแล้วข่อยสิโอนพร้อมโอนข่อยเมื่อหาหน่อไม้ให้เจ้าบ่พ่อเดือนดอกเงินหมื่นหั่นน่ะ
เออเว้าถึงหน้าไม่แล้ว
หึ
อันมีผู้หนึ่งตั้งแต่เจ้าเลี้ยงตั๊กแตนตอนที่แรก
เออ
อืม
รับปากข่อยว่าข่อยสิได้ก้อนหมู่เลย
อ่า
ผู้ชายคนนั้นบ่
มีผู้ชายคนหนึ่งแล้วว่า เออ
เออ
ผู้ชายอยู่บ่เฮยผู้
ตกลงกันลงตัวแล้วเด้
ตกลงกันลงตัว จนเท่าเดี๋ยวนี้ให้ได้อยู่ตั๊กแตน
โอ้ข่อยหาซื้อแล้วบ่เห็นแล้วบัดนี้
จนตั๊กแตนทับแนวไปแล้วปะตั้งกากับบินหนีไปแล้ว
ส่ง ส่งไปให้ข่อยใหม่เด้อซื้อหั่นเด้อ
ป้าอ้อป้าอ้อ พอเห็นอยู่ข้างหน้าหันตัวหนึ่งหนามาให้เล่าเนี่ย
ปาตั้งกากับบินหนีไปเลย
นั่นกับป้าแตนหันได้หนึ่งโลข่อยส่งมาให้แล้วนี่
มีจังกินบ่มีจังกิน
นั่นมีจังกินบ่มีจังกินบ่จักว่าจังได้แบบนี้
คนก็ว่าอยู่เลย
ตกลงกันเรียบร้อยแล้วเด้
ฮะตกลงกันแล้วบ่
อย่าว่าที่เลยอำนาจอยู่น้ำข่อยเลยตอนนี้
ขอโทษครับขอโทษครับ
เออ
อุ้ยโอ้ยจะเหิงปานใดดอกจังสิเซอร์ไพรส์เนี่ยทาคนฮอดหมื่นพุ่นบ่
ถ้าคนหอดพันผู้เดียวผู้ใดเขาเจะมาให้ได้ครบอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ย
มาแล้ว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 
ไปเสีย ไปเด้อไปนอนเถอะ
โอ้ย
บ่ได้นักหยังดอกนักข่อยนี่ล่ะ
ถอยหลังมาถึงปากทางเข้าร้านสมพร
เออนักกำลังสิบอกอยู่ได้ว่านัก
ยกล้อยกล้อเพราะว่าปูนี่แล้ว
ปากเลยนะฮะ
ยางหลังแบนเลยน่ะไอ้ปูลงน่ะโอ้ยยางดีได้บัด
เอา เอาเอาคุณปุ๊มาเท เอาคุณปุ๊มาเทข้างซอยซอยเลยไปลองเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย หิวหิว
ฮะ
ซอยกันเด้อ
หิวหิวเวลาเอา
อัน
ซอยกันเด้อ
ขึ้นไปที่ศูนย์เลยเนาะ
นี้บ่อันน้ำเขียวน้ำแดงนี่บอกว่าสะไพลุกนี่นะ
แช่แช่นี่แหละ
อร์ไพรส์คุณเอาไปมอบไปเพิ่นเลย
แช่แช่เอามาแช่เอามาแช่เอา
อันนี้ว่าเสื้อผ้าให้นะ
หน้าหาวเลยทั้งพี่
โอ้ย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
สุดเสื้อผ้าเต็มคันรถเลย
เซอร์ไพรส์เต็มคันรถ
เต็มขั้นรถเลย
เออ
ตะกะแตนปลาทังกาก็ให้ไปกินอยู่
คนเฮ็ด จากคนเฮ็ดลีลาเนาะเฮ็ดลีลากระดอกกระ
แต่มันบินหนี้เบิด
ลุงดำบอก
เดีย FC เข้ามาช่องแอชิด
มี มีอยู่อันนึงนี่
หนึ่งพันเร็วๆเด้อ
แต่ว่ามันเปื้อนน้ำแล้วเดี๋ยวน้อง
ไปลากเปิดผมภาษาสามลองเปิด
มันเปื้อนน้ำแล้ว แต่ว่าข้างในมัน
ขนาดขนาดคอยขึ้นไล่ผู้เดียวได้เลยนะ
อืม
มันยังบ่ฮอดบ่
ยังบ่หอดพันอยู่
โอ้ยสักหน่อยก็ฮอดเขาจะมาเซอร์ไพรส์น้ำเจ้าหั่นนะ
ข้างในมันไม่ได้เปื้อนเลย
เอาไปให้เพื่อนหมดอ่ะ
ไปไหวอยู่รถ
กระเป๋ากระเป๋าออกกระเป๋าออก
แล้วแล้วขอเปลี่ยน แล้วขอเปลี่ยนมาสั่นมา
ไปสิปักเปลี่ยนเนาะ
บอกว่านามีเซอร์ไพรส์นะครับ
นี่ลุงก็จนเกิดร้อนล่ะจนเปิดพัดลมแล้ว
บอแมนบอแมนของข่อยดอกวะ FC เพิ่นฝากมา
อ๋อ
FC เพิ่นฝากมา
FC ฝากมากอ่ะหิดเธอไพ่เถอะ
โอ้ติเพิ่นเอากระเป๋ามาให้
อืมกระเป๋า
เออเนี่ย
ทั้งกระเป๋าพร้อมบอก
ยี่ห้ออะไรน่ะ
อันอยู่ในนี่ก็จะมีแนวเป็น
หลุยส์วิตตอง
ป๊าด
รางวัลขวัญถุงอยู่เด้อ
ไปยับไปอ่ะ
โอ
หาเบิ่งเอา
ยับ้ไปยับไปเฮ้ย
แล้วก็นับเบิ่งน้ำมาครบหรือเปล่า
ไปเบิ่ง
ซื้อมาจากไหนเนาะเนี่ยเนาะ
อุ้ยมอบให้ทั้ง
ไปเบิ่งน้ำมู
มา
มามา
กระเป๋าเลย
อันหาเบิ่งตัวซื้อเพิ่นก็อยู่ในนี่
โอ
อ๋อ
้
ขวัญถุงก็อยู่ในนี่
อืม
โอ้
หาเบิ่งเอาเปิดเบิ่งเอาทุกกระเป๋า
พอถือให้หน่อย
เดี๋ยวรอลุ้นนะคะ
เอาซองไหนซองไหน
ได้สิซ่องไหน
ซองเบิงซองเบิงเฮ้ย
เปิดทั้งไหนล่ะ
แหน่มันเปิดอะโอ้โอ้ตีดหนึ่งว่ะ
โอ้ ย
โอ้ยเนาะ
จะเปิดเธอเดี๋ยวจะบุ่มจักก่อนเลย
เปิดทั้งไหนเนี่ยนี่
เออเอาเอา
อุ้ยย่าอยากเปิด
เปิดทั้งไหน
บุ่
อ่ายับ
บัตรที่นี่
มจักเลย
แต่ไปทางไหนเดี๋ยวทางไหนเปิดทางไหน
คุณย่าก็ไปต่อยแล้วบ่นี่ย่าก็
นั่นแหละเนาะเบิ้
ป๊า ด
คือคือมีมันคือบ่
งเออจะเปิด
เอาเอาเอาปะย่าชีเปิดด้วยเอาเปิดเปิดย่าชีจากเบิ่งดิห่าน่ะ
มีสิมัน
ต้องอยู่โดนนี้ละ
เอาเจ้ารุ่นก่อนเอา
เจ้าให้เพิ่นเปิดตาตาเพิ่นเจ้าให้เพิ่นเปิดตาตามันก็สิได้ครบแปดนาทีกันทุกคนตัว
อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ยของคอยได้หาแล้วเด้อ
อืม
โอ้ได้หาแล้ววะ
โอ้ยเยอะเยอะเยอะจ้าอะไรได้มันสิเบิดก่อน
โอ้
กระดาษกระดาษ
อืม
เอ้ย
โอ
โอ้้อาปากเลย
อ๋อมีกระดาษ
อ๋อมีกระดาษ
ก็ได้
โอ้ยมีกระดาษอ่านก่อน
เช็คเช็ค
อันนี้ อันนี้กระเป๋า อันนี้ผู้เพิ่นมอบกระเป๋าให้
ผู้มอบกระเป๋า
ใบนี้ของลุงค่ะ ขอให้สุขภาพ
อืม
เราได้เช็คนะฮะไม่ใช่
แข็งแรง เป็นที่รักของ FC TP ทั่วโลกนะคะ ขอให้เจริญร่ำรวยนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะลุง
อืม
และป้าด้วย พักครมนชาแนล น้องพิกกี้
อืม
น้องผัดไทยกุ้งสด
ครับ
โอ้
อ่าอ่านมาจากไหนบัดนี้ยายชียาเนี่ยนี่
อ่าบัดนี้
อ่านบอกแล้วกลับหัวแบบนี้
เงินเงิน
พี่แสงดาวอน
ครับ
หนึ่งหมื่นบาท
โอ้
พี่จิกกี้ห้าพันบาท
ครับ
พี่ผัดไทยกุ้งสด บวกพี่กันที่มาห้าพันบาทรวม
เอาเอา
เอาตรวจ
อ้าว
เป็น
ตรวจตรวจ
สีก็
สอง
ตรวจ
อ้าว
แสน
ไปบีบ
ตรวจ
บาท
กระเป๋าเขาอีก
สองหมื่น
อ๋อ
สองหมื่นนะ
บ่
เอามาอยู่ห้องเรือเสร็จคือไม่
เดี๋ยวมันติเข้า
เจ้าที่นี่ครับหมื่นแปดได้จนอยู่นี่สองหมื่น
เห็น
แสนแปดไปแล้ว
เออแสนแปดสองหมื่นบาท
เออขอบคุณมากๆ
เซอร์ไพรส์วันเกิด
อ่ะให้ไว้
เลยเนาะ
ขอบคุณ
ใส่เป็นส่วนโตว
ขอบคุณคุณแสงดาวอนแล้วก็พี่ติ๊กกี้นะครับ
เออให้ไว้ใส่เป็นส่วนโตว
แล้วก็คุณผัดไทยกุ้งสด แล้วก็พี่กันที่มานะครับขอบคุณนะครับ
อย่าให้ป้าเอาไปเด้อ ป้าบ่รู้แล้วเขาบ่เอิ้นป้ามาเลยข่อยแบบรอให้ป้าเขาเฮือนเด้
ลง ลงลงคลิปอย่างนี้ไม่เหลือ
เออเป็นความลับเป็นความลับ
เมื่อกี้เนี่ย
ลงคลิปจากสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง
ให้ให้หาเพิ่งเองว่ะ
ของข่อยไล่สดบ่
อันนี้ไล่สดนี่เต็ม
เอ่อไล่สดพร้อม
พูดพูดของมันไล่สด
เต็มๆนี่
มันสิเหลือบ่
บานเนี่ย
คือ
เป็นพันแล้วบ่ไล่สดหังกับเบิ่งนุกคนเท่าใดอยู่
บอก
แล้วหาเบิ่งดูบัตร
หันน่ะ
หมื่นแล้ว
อยู่กระเป๋าได้บัตรนี่
ก็คือเห็นว่าอันเป็นหนี้สิทธิ์อยู่สองหมื่นก็ใส่หนี้สิทธิ์แหละ
เออ
แล้วก็แล้ว
เอ๊ะมีมีคนซื้อมีคนซื้อสิทธิ์อยู่ในโลกนี้บ่ครับ
จำ
บ่มีเห็นแต่บาบานะ
บัตรเออ
มีแต่บาบันนะ
บอก
เออบ่มีสิ
สิทธิ์ตายแล้ว
ไปแล้ว
ชื่อนี้ไม่มีอีกแล้วบ่
ไม่มีอีกแล้ว
เสื้อนี้ไม่มี
มีแต่บ่าวบ้านนา
เปิดออกมาแล้ว
ไปบวชแล้วไปบวชแล้ว
โอ
โอ้ไม่มีอีก
้ ว้าว
อ้าว
ไม่มีอีก
ช่องแรกไม่เจอนะ
เอาบ่พอบัด
มันมีหลาย
ตาย
ยาจิ
ช่อง
ตายแต่หนุ่มบ้านหน้าแบบนี้
มีหลายซอกใช่ไหม
ติดเล็บหน่อยดิ
ยาจิ
ย่า
ย่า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 
ว้าว
ย่าเห็นบ่
แสดงว่าบ้าบ้านหน้าเอาละเด้อ
เออ
ข่อยอุบอิบเอาแล้วเด้
เงินหนนะ
อะมันเอาเพิงได้ลุง
อ้า
ฮะ
ขนาดย่าช่วยหาก็ยังไม่เจอ
อ่าเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้
โอ้
โอ้ย
ไม่นับ
ไม่นับ
เชื่อใจว่าครบ
กระเป๋าไม่ได้รูดซิปนะ
เจ้าบ่เคยว่าข่อยสิอุบอิบเอาได้บ่
มีเงิน แต่กระเป๋ามีซิปนั้น
บ่
เออเห็นนับอยุลานขาด
ไม่มีเงิน
บ่บ่คือไผว่าเมื่อวานนี่ปะ
ใบหนึ่ง
อ้าว
ใครจ่ายปูนเมื่อวานเนี่ย
เออ เสือดิเสือมา
แน่ยิ้มเลยเสือพาไป
ไม่ ย่าด้วยย่าด้วย
อ๋อกล้องสูง
ใครจ่ายปูนครับปูนเมื่อวานเนี่ย
กล้องมันสูงไปไม่เห็น ไม่ ค่อยจะข้าง ไม่ครบบ่
เอา
เจ้าขึ้นให้กล้องสูงแท้
เสือให้เขาเที่ยวแรกไปสั่งปูนหกคิวให้ไปทั้งสองมัดเลย
มาโทรหาป้าแตนท่านที่
มันก็เป็นอย่างชมวิว
อ๋อส้มวิวเด้เอ็มดีมา
ป้าแตนโทรมาหาลูกแล้วแม่
อืมเห็นเป็นอย่างจังบ่เห็น
พอพอเที่ยวสองมาสั่งอีกห้าคิว ไม่มีตังค์จ่ายเขาทีนี้
ไม่มีตังค์จ่าย
เงินติดเล็บบอก
ลักเอาของเพิ่นสองพันเลย
โอ้ย
ไม่ได้เบิ่งแล้วเนาะเสือ
เสือ
เที่ยวเที่ยวสองมันยังไม่จ่ายอะนึกว่าจะจะรอจ่ายเที่ยวที่สามพอสั่งอีกสองคิว
อืม
พอเที่ยวสองเที่ยวสามมาสองคิว จ่ายเขาไปสี่พันกว่าบาทพร้อมบวกค่าเที่ยวด้วย
อืม
ทีนี้
ต้องโทษพี่เสือ
ถามว่าปูนกี่คิวจ่ายเงินจ่ายครบแล้วย่าชี้นับครบแล้ว
บ่นับจักคนจะอาชีกับบ่นับ
นับไปกี่คิว
พี่เสือกับบ่นับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ย่าย่าก็ไม่ได้นับเสือก็ไม่ได้นับ
คนเดียว เออกับป้ามาเฮ้อเขาก็ยืนเธอเสือเพื่อลุงเนาะ
เออ
ค่อยสั่งปูนสิบสิบเอ็ดคิวไง แต่ว่าป้าสั่งไว้ป้าจ่ายตังค์ไว้สิบคิว
ป้านับแล้ว อืม
เขาว่ายังไงมันต้องเข้าเนื้อพวกเจ้าพันสองพัน
ก็ ต้องตามต้องสูตรเอาตามเลย
ป้าป้ามาเสือเนาะ
เอ้า บริษัทคิงเขาบ้าโทรมาเขาเลยบอกว่า
ทำไมมันสั่น
ลุงพลจะโอนเมื่อไหร่คะวา
ก็ยายหนิมแล้วสั่น
เออ
สันว่า
เออ
ลุงพลเที่ยวเที่ยวสองจะโอนตอนไหนคะเดี๋ยวจะส่งให้เจ้านายดู
อ่านะฮะ ก็ เป็นเหตุการณ์
อ้าว
อ่า
นะฮะเรื่อง
เอาละเด้อป่านี่
การจ่ายค่าปูนเมื่อวานนี้นะครับไม่ได้
เงินคือใจายไปเบิดแล้วติ
ก็เออ
นับเงินนะฮะ
เสือบอกว่าจ่ายหมดเลยก็ถามเสือว่าจ่ายตอนไหนจ่ายเที่ยวแรกไปหมดเลยย่าชี้ให้มาก็จ่ายหมดเลย
เงินทั้งถุงยกให้เขาเลยนะครับ
เอาคนขับรถก็ไม่ได้นับบ่บ่บ่ได้นับ
ไม่มีใครนับสักคน
แล้วเสือก็ไม่ได้นับบ่บ่บ่ได้นับ
เสือก็มีนะป้าแตนนับเอามาแล้ว
ทีเนี้ย ทีเนี้ยพนักงานเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวขอเช็คดูเงินก่อนนะครับ มีพนักงาน YouTube ผมมาจ่ายเที่ยวแรกไปหมดแล้ว ให้ไปทั้งหมดสิบคิว
อืม
จ่ายทีเดียวเลยเที่ยวแรกเลย
โอ้อัน เจ้าของกระเป๋าเขาเจ้าอยากให้สะพายเบิ่งไง
เขายังไม่นับทีนี้น่ะ
ลุง
ฮะ
พนักงานเขายังไม่นับเขาก็เลยนับฮะ
เจ้าของกระเป๋าเขาเจ้าอยากให้เจ้าสะพายไปเบิ่ง
อาสภาพ
อ๋อ อยากให้สภาอยากให้สภาย
โอ้รอบอ เออ
อันนี้กระเป๋าหลุย
เออ
ของหลุยส์วิตตอง
หลุยอะไร
ของขวัญของขวัญนะ
ลุยวิตตอน
ไป
อ่าวีลูชั่นป่ะ
ลุยตอง
หรือวิตตองป่ะ
ลุงเขารู้เขาแกล้งเล่น
เอารอไปบัดนี้เอา
เฮ้ยพี่ชิดผมว่าลุงไม่คือ
พ่อ พ่อใจไปบัดนี้
ไม่คือไม่คือไม่คือ
พ่อใจไปเจ้าของกระเป๋า
ใครคือใครคือ
ไม่คือครับไม่คือ
นี่แหละครับลุงสะพายให้แล้ว
คืออยู่เวลาไอ้คือ
ไม่คือใช่ไหม
เวลาไอ้คือ
ไม่คือครับไม่คือ
ให้ผมซะ
ผมผมว่าผมผมน่าจะคืออยู่ครับ
อันนี้เป็นกระเป๋าของพี่พักกรมนนะครับ
ไม่คือครับไม่คือ
ถ้า FC สนใจ
อืม
สามคนสามคนเพิ่นรวม
ก็
สาม
ก็ครับ
เงินกันซื้อให้
อ่าก็ทักเข้าไปที่ช่องของพี่พักรมนนะครับ
สามคน
น่าจะมีกระเป๋าเยอะอยู่นะครับ
แม่น
อื
แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นกระเป๋า
ม
อ่า
Second hand
มือสองป่ะเนาะ
อืม
มัน
อันมือแรก
ใช่ไหม
มันจะคือแบรนด์เนมมันจะมีมือหนึ่งมือสองด้วย
อาอาจจะเป็นกระเป๋าที่ที่ที่เป็นกระเป๋ามือสองเนาะเหมือนกับ
อืม
ใช่
รองเท้ามือสองที่
ใช่
กระเป๋าแบรนด์อะนะครับ
แม่นแม่นแม่น
อืม แต่มันเป็นแบรนด์เนมนะครับ
ก็ลองเช็ค
แบรนด์เนมแบรนด์เนม
ที่พี่พักรมนดูนะครับ ว่าใช่หรือใช่ของแท้หรือเปล่า
ครับ
อืม
ว่าว่าเราตอบไม่ได้เนาะ
ครับ
อืม
ย่าชีน่าจะเข้าอยู่นะนี่กระเป๋าใบนี้
ต้องสอบถามพี่พักรมนแต่ก็สวยครับสวย
ฮะ
ย่าชีน่าจะเข้าอยู่ย่าว่า
ครับ
ถ้า
ถ้าถามผมผมก็จะบอกว่า
น่าน่าย่าน่าจะคือนะ
ถ้าว่าถ้าเรียกว่าเป็นกระเป๋ามือสองอาจจะมันมีตำหนินิดนึงนะเลยกลายเป็นมือสองเนี่ยนะ
ให้ลุงซะ เขาให้รางวัล ของขวัญวันเกิดลุง
ย่าคืออยู่นะย่าสสะพายไปจ่าย
บ่ยากละคือละล่ะ
อันค่อยเอาอังซีไปกระเป๋าจะเอาไป
ตลาดอ่ะโห
อันอยู่ในกระเป๋าไว้ค่อยซะ
อ่านะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพา
ถุงสองอ่ะ
เออก็ไม่
ไปนะคร
นี
เสือ
ับ
่